และอย่างที่บอกนะคะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญไฟเขียวแล้วนะคะร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสก็ไฟเขียวเลยนะคะเท่ากับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่รู้จะเมื่อไหร่แต่มีขึ้นแน่ๆเนี่ยค่ะจะใช้บัตร2ใบแน่นอนแล้วนะคะการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเราใช้ใบเดียวท่านผู้ชมจำได้นะคะใบเดียวเท่านั้นแล้วคะแนนก็คิดคำนวณจากไอ้ใบเดียวนี่แหละทั้งระบบบัญชีรายชื่อและระบบสสแบบแบ่งเขตโดยวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมเพื่อแถลงคดีด้วยวาจาและลงมติตามคำร้องที่ประธานรัฐสภาส่งความเห็นของสสพรรคเล็กและสมาชิกวุฒิสภาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่รัฐสภาแก้ไขไปแล้วให้กลับไปใช้ระบบบัตร2ใบสูตรหารสสแบบหารร้อยขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมคือพรรคเล็กที่เขาไปยื่นเนี่ยค่ะเขาบอกว่าการกลับไปใช้สูตรหารร้อยทำให้เขาถูกละเมิดสิทธิ์เสียเปรียบและยังไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ต้องการให้ใช้ระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสม การวินิจฉัยครั้งนี้นะคะศาลพิจารณาเนื้อหาใน2มาตราของร่างกฎหมายเลือกตั้งก็คือมาตรา 25 กับ 26 มาตรา 25 เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยกเลิกขั้นตอนการคำนวณสสบัญชีรายชื่อกรณีที่ต้องเลือกตั้งซ่อมก่อนประกาศผลการเลือกตั้ง คืออันนี้มันเป็นเงื่อนไขของระบบบัตรใบเดียวโดยแท้จริงนะคะ พอเปลี่ยนมาเป็นบัตร2ใบก็แน่นอนว่าไม่ต้องมีการคำนวณใหม่แล้วเพราะว่าบัตร2ใบเขาแยกคนละใบอยู่แล้วอะค่ะสสเขตก็ใบหนึ่งสสบัญชีรายชื่อก็ใบหนึ่งไม่ผูกโยงกัน ทีนี้มันก็เลยมีคนไปยื่นว่าเอามันไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญหรือเปล่ากรณีนี้ศาลมีมติเอกฉันท์เลยนะคะว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ส่วนมาตรา 26 ก็คล้ายกันเป็นการยกเลิกขั้นตอนการคำนวณสสบัญชีรายชื่อกรณีมีการเลือกตั้งซ่อมหลังประกาศผลการเลือกตั้งแล้วไม่เกิน 1 ปีรายละเอียดก็เอาเป็นว่าคล้ายกันแล้วกันนะคะ ก็ศาลมีมติเสียงข้างมากค่ะ 7-2 ไม่ขัดรัฐธรรมนูญเช่นกันเท่ากับว่าผ่านแล้วนะคะ ตอนนี้ รอฉบับนี้นี่แหละก่อนหน้านี้ร่างกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองผ่านแล้วใช่ไหมคะอาทิตย์ที่แล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปนายกรัฐมนตรีก็จะนำร่างกฎหมายทั้งสองฉบับขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.นะคะโพสต์แทบจะทันทีเลยค่ะว่าจะเกิดขึ้น6 ผลพวงด้วยกันหลังจากนี้คือหนทางสู่การเลือกตั้งจะโล่งอันนี้ข้อแรกข้อที่2พรรคเพื่อไทยหุ้นขึ้นพรวดพรวดเลยสสพรรคอื่นจะแสดงท่าทีขอเข้าร่วมมากขึ้นถ้าถึงปลายเดือนมกราคม 66 ยังไม่ยุบสภาเราจะเห็นสสที่ต้องการย้ายพรรคลาออกแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อน ข้อที่3การรวมตัวของพรรคขนาดเล็กจะเกิดขึ้นคือมันไม่มีกรณีที่ว่าเศษ 3-4 หมื่นแล้วได้สสบัญชีรายชื่ออีกแล้ว แต่จะไปขอเข้าพรรคใหญ่ก็ยากเพราะเขามีตัววางไว้แล้วพรรคเล็กก็คงต้องรวมกันเอง วิเคราะห์ต่อไปด้วยค่ะว่าการยุบสภาก็คงยังไม่เกิดขึ้นเพราะนายกรัฐมนตรีต้องหาเวลาสร้างคะแนนนิยมในพรรคใหม่และหาจังหวะที่อีกฝ่ายเพลี่ยงพล้ำสิ่งที่ต้องจับตาก็คือรูปแบบการแบ่งเขตของกกต.หลังจากนี้ค่ะว่าจะเป็นธรรมไหมหรือเป็นไปเพื่อเอื้อพรรคไหนหรือเปล่าซึ่งเรื่องยุบพรรคในจังหวะการเลือกตั้งก็ยังกระพริบตาไม่ได้ ปรากฏว่าทันทีที่คุณสมชัยโพสต์นะคะคุณหมอระวีมาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ซึ่งเป็นพรรคเล็กและเป็นหนึ่งในคนที่ไปยื่นขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอะค่ะก็พูดเหมือนกับอาจารย์สมชัยเลยค่ะบอกว่าหลังจากนี้พรรคเล็กบางส่วนคงต้องสูญพันธุ์น่ะก็ยอมรับคำวินิจฉัยต้องพยายามหาทางออกด้วยการเอาพรรคเล็กยุบรวมกันให้เป็นพรรคใหญ่
แต่ในส่วนตัวผมเองก็คิดว่าจบแล้วครับ เพราะเราคงจะหาเวลาไป เตรียมการเลือกตั้งครั้งหน้า คาดว่า การเมืองไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือพรรคเล็กนะครับ ก็คงจะต้องมีการบางส่วนก็อาจจะยุบรวม เพื่อลงเลือกตั้ง บางส่วนก็ไม่ยุบรวมกับใคร ลงเลือกตั้งต่อไป บางส่วนหลังเลือกตั้งเสร็จก็อาจจะสูญพันธุ์ ทั้งพรบเลือกตั้งสสและพรบพรรคการเมืองนะครับ ผมว่าถ้าร่างลงมาแล้วนะครับ จะเกิดกระแสเรียกร้อง จากฝ่ายค้านและประชาชนให้รัฐบาลยุบสภา